เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดิน พื้นที่กว้างๆนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานกับอีกห้าสิบตารางวาครับมีบ้านหนึ่งหลังครึ่งปูนครึ่งไม้หลังใหญ่ๆครับ สภาพดีครับ สภาพพร้อมอยู่สวยสะอาด เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงครับไร่กว่า ตัวบ้านสองชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำติดถนนดำเดินทางสะดวกสบาย สามารถยื่นกู้ได้ด้วยนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน สามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดถนนลาดยางครับ เอกสารติดโฉนดครุฑแดงด้านหน้าในหมู่บ้านแหล่งชุมชน สามารถเปิดร้านค้าร้านขายของกันได้ ขายก๋วยเตี๋ยวขายของชำเหมาะเลย ด้านหลังก็มีพื้นที่ว่างอีกนะครับ ไว้ทำสวนปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้อีก แปลงนี้อยู่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวาครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ราคาเปิดที่หนึ่งล้านแปดแสนกว่าๆนะครับหนึ่งล้านแปดแสนกว่าๆรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อกับเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ